แก่ราศีมีนทุกท่าน นี้เป็นคำทำนายจากอาจารย์ไพศาลแสนชัย ในปี 2567 นี้เป็นคำทำนายที่แม่นที่สุด เป็นหมอดูที่คนให้ความเคารพและเชื่อถือมากที่สุดในตอนนี้ และทำนายดวงชะตาในปีพุทธศักราช 2567 ดวงชะตาของชาวราศีมีนจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 17 ปี โชคลาภก้อนใหญ่ ดวงมหาเฮงมหารวย มหาโภคทรัพย์ เงินทองกำลังเข้าสู่ชีวิตของท่านแบบดึงไม่หยุดสุดไม่อยู่ ชีวิตนับจากนี้จะมีแต่ความโชคดีเข้าหา ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาด เพราะนี่เป็นคำทำนาย ด้วยตำราโหราศาสตร์โบราณที่หาฟังได้ยากมากๆหมอดูสำนักลังที่สำนักงานและทำนาย ไว้เป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นความโชคดี ของท่านที่ได้มาเจอคลิปวิดีโอนี้ เพราะคนที่มีบุญบารมีเท่านั้นที่จะได้มาเจอคลิปวิดีโอนี้พ่อหมอขอบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ขอให้ท่านตั้งใจ ฟังให้ดีๆหาที่สงบสงบฟัง ตั้งจิตใจให้เป็นสมาธิทำให้จิตใจเป็นบริสุทธิ์ เปิดใจรับฟัง เกิดความเชื่อมั่น สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตา จากคำทำนาย ถ้าต้องการอยากให้คำทำนายนี้ ส่งผลเป็นจริงอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ฝากทุกท่านคอมเมนต์ว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นพลังงานแห่งบุญ และคลื่นพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เพื่อเป็นการเปิดดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงมหาเศรษฐีดวงมหาเฮงมหารวย ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วขอเชิญทุกท่านไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลย เปิดคำทำนายดวงชะตาชาวราศีมีน ดวงชะตาของท่านไล่มาถึงจุดที่9ทับเงินดานแต้มบุญของท่าน จะเริ่มทำงานแล้ว ถึงเวลาที่ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาเฮงมหารวย ที่ติดตัวท่านมาตั้งแต่เกิด จะถูกเปิด ท่านเคยรู้หรือไม่ว่า คนที่เกิดในราศีมีน ทุกคนมีดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาเฮงมหารวย โภคทรัพย์ ติดตัวมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว เพียงแค่รอเวลาที่ดวงเราจะเปิด ให้ท่านเท่านั้นเอง ชาวราศีมีนมีลักษณะ นิสัยสุภาพอ่อนโยนพูดน้อยคิดมาก จะมีเหตุผลเวลาไต่ตองอะไร ต้องได้คิดแล้วคิดอีก ลักษณะอีกอย่างของชาวราศีมีนก็คือเป็นคนที่เสื้อสาย ใครทำอะไร ให้เกิดความเจ็บช้ำ ไม่พอใจ จะต้องเอาคนนั้นออกไปจากการเป็นเพื่อน หรือไม่เอามาตอแหย่เลยเจ็บแล้วจำเอาไว้ตลอดกาลเป็นคนคิดรอบคอบไม่อยากผิดหวังหรือไม่ต้องการให้เกิดความเสียหายขึ้น ไม่มีการโดเดหรือโอนเดนไปทางโน้นก็ได้ทางนี้ก็ได้เป็นคนตรงไปตรงมาเปิดเผยคบไล่โดยไม่เลือกว่าใครเป็นใคร ไม่ชอบการดูถูกเป็นคนตรงๆเป็นคนที่มีสติปัญญาแหลมคมเลยทีเดียวรักสงบรักความเป็นระเบียบเรียบร้อยชาวราศีมีนจะมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่แบบไม่ทันได้ตั้งตัวโดยเฉพาะในปีพุทธศักราช 2567 นี้ท่านจะมีโชคลาภในด้านการลงทุนสำหรับใครที่เคยลงทุนไปแล้ว ท่านจะได้รับปันผลหรือได้รับส่วนแบ่งเข้ามามากมายพอสมควร เรื่องการงานหมดข้อหมดโศกกันเสียทีชีวิตของชาวราศีมีนนั้นหลังจากโดนบล็อกมานานช่วงนี้จะได้หลุดออกจากพันธการทั้งหลายทั้งปวงที่เคยเป็นก้างขวางคอก็จะหมดไปแล้วตามตำราโหราศาสตร์โบราณเชื่อว่าเป็นคนที่มีบุญเก่าเทวราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็นคอยปกปักรักษาคอยดลบันดาลโชคลาภและคอยชี้ทางให้แก่ชีวิตดลบันดาลโชคลาภเกี่ยวกับเงินเงินทองทองทำให้ชีวิตดูเหมือนว่าเป็นคนที่โชคดีอยู่ตลอดเวลาถือว่าเป็นคนที่โชคดีกว่าคนทั่วไปเลยก็ว่าได้แถมยังเป็นคนที่เส้นแดงดวงแข็งอีกต่างหากใครที่จะคิดมาปองร้ายต้องแพ้ไปตัวเองไปในที่สุดเพราะว่าเป็นคนที่มีเหล่าเทพเทวราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็นคอยปกปักรักษาคุ้มครอง ทำให้ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงบุญเก่าเทวราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจะมาหนุนนำดวงชะตาของท่านในปีพุทธศักราช 2567 นี้ท่านจะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ป้ายแรงของคนแรกของวงตระกูลใดก็ว่าได้ชีวิตของท่านนับจากนี้ไปจะได้หลุดพ้นจากความยากจนกับชีวิตที่เคย ลำบากตากรรมหาเช้ากินค่ำเงินทองขาดเขิน มาทั้งชีวิตเตรียมตัวบอกลาสิ่งเหล่านี้ได้เลยในไม่ช้าความร่ำรวยจะมาเคาะประตูบ้านของท่านชีวิตของท่านจะมีแต่ความโชคดีมีเงินแสนเงินล้านมีเงินก้อนใหญ่ เข้าหาไล่แบบฟกๆเส้นการถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิ่งที่ท่านเคยคิดเคยฝันเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่รถป้ายแรงและทรัพย์สินต่างๆมากมายทุกอย่างใกล้จะกลายเป็นความจริงในไม่ช้าสำหรับใครที่เป็นหนี้ก็เตรียมปลดหนี้กันได้เลยจุดเด่นดวงชะตาของท่านก็คือเป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมติดตัวมาตั้งแต่เกิดทำให้เป็นที่รักใคร่พอใจ ของผู้ที่ได้พบและเห็นได้ใกล้ชิดและเป็นที่เอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ชีวิตจะประสบผลสำเร็จเป็นเจ้าคนนายคนจะมีหน้ามีตาในสังคมหลังที่กล่าวไปแล้วว่าคนที่มีเหล่าเทพเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองประทานพรให้โชคให้ลาภทำความดีเพียงเล็กน้อยก็จะได้อานิสงส์ผลบุญอันมากมหาศาลทำอะไรก็ปังทำสิ่งไหนก็เจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดดขอให้ท่านเตรียมตัวรับกับความรวยไว้ดีๆอาจจะต้องตะลึงกันทั้งบ้านเพราะว่า ท่านจะได้ท่านจะมีในสิ่งที่ท่านไม่เคยได้ไม่เคยมีมาก่อน และสิ่งใดก็ตามที่ท่านเคยคิดเคยฝันเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่รถป้ายแรงเงินทองทรัพย์สินต่างๆจะแปรเปลี่ยนจากความฝันเปลี่ยนเป็นความจริงมาปรากฏอยู่ตรงหน้าบ้านของท่านอย่างแน่นอนหลังจากที่ได้ฟังคำทำนายนี้จบแล้วถ้าอยากให้คำทำนายนี้ส่งผลเป็นจริงอย่าได้พลาดโอกาสนี้เด็ดขาด จงตั้งจิตตั้งใจและพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนสิ่งที่ตนเองต้องการลงในใต้คอมเมนต์นี้ แล้วท่านจะสมใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน